ท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ จากนั้นวางแขนข้าง หายใจเข้าวาดมือพนม หายใจออกถลาลมลงมาวางมือไว้ที่พื้น และวางหน้าผาก หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกจำแบก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแรด หายใจออก สุนัขแรด
ไม่ได้ฟัง
มองตรงไปด้านหน้ายื่นขาขวาดันลำตัวขึ้นสู่วิลัคตาสนะ เข่าตึงศอกตรงนะคะหายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงและหายใจออกเทตัวลงมาสู่พฤกษา ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสาม นับสี่และห้าจิ้มปลายเท้าปลดปล่อยพลังงานพลิกลำตัวกลับไปนะคะสะโพกขาแข็งแรงอยู่ที่เดิมตั้งสติให้ดีและหายใจออกไป ใช่อย่างนั้นเลยเราตั้ง one two three four and five พลิกกลับ พลิกตัวกลับหายใจเข้ายกอกหายใจออกลงมาครึ่งทางนะคะพนมมือแล้วถลาลมกลางแขนถลาลมอินทรีย์ถลาลม หาสมดุลเจอ one two เยี่ยม three four and five พลิกกลับไปวาดมือพนมสูง หายใจเข้ายกอกหายใจออกพนมมือกลางอกค่ะเมื่อหาสมดุลเจอแล้วกางแขนถลาลมไปเลย one ดีมาก two สวยครับประสูที่ four and five พลิกตัวกลับมา ตามองต่ำวางมือเต็ม วางขาวางเข่าหลังเท้าล่าง วางขาวางเข่าหลังเท้าล่างพร้อมดันลำตัวกลับ หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกนะคะหนึ่งมือวางพื้นหนึ่งมือระนาบไปหูดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวไปด้านหลังเยี่ยม one two three four and five ตามองต่ำวางมือเต็ม ยกขาหน้าไปคู่ขาหลังสู่แพงโค้ง งอศอกจตุลังคา upward dog down dog หายใจเข้ายกขาขึ้น another side ค่ะ วางขาวางเข่าหลังเท้าล่างใช่ หายใจเข้าวาดมือพนมสูงดันสะโพกไปด้านหน้าดันลำตัวไปด้านหลังหนึ่งมือระนาบลำตัวห หนึ่งมือระนาบไปหู one two three four and five ตามองต่ำวางมือเต็ม ยกขาหน้าไปคู่ขาหลัง Upward dog Down dog มองตรงไปด้านหน้าจ้ำสู่อุตตาอาสนะจ้ำพนมมือค่ะ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวไปด้านหลัง จากนั้นลงไปทีละขา ผลักตัว ทิ้งศีรษะ one two เยี่ยม three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นตามองต่ำวางมือเต็มและเตรียม jump back จตุลังคา Upward dog Down dog มองตรงไปหน้าจ้ำสู่นาวาสนะ pose jump วางสะโพกยกขาขึ้นและแขนขึ้น one two three ระวังมันจะมาจับปลายเท้าเลยนะคะ four and five บี้เอาจับปลายเท้าหาทางจับปลายเท้าของตัวเองและพร้อมวางหน้าผากชิดเข่าจิตจดจ่อที่ลมหายใจ เข่าตึงหายใจเข้าเข่าตึงเข่าตรงหายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า one two three four and five จากนั้นตามองต่ำวางมือเต็มไขว้ขาหายใจเข้า up จตุลังคา ไม่เป็นไร จตุลังคา Upward dog Down dog ใช้ pose ก่อน งงไหม อ่ะ เมื่อกี้นี่มีป้าสุกับพี่พรทำได้อยู่คนเดียวจ้วบกับโบตันทำไม่ได้อาจารย์ให้ซ่อม
เร็วอาจารย์พูดเร็วมันทำไม่ทัน
เร็วใช่ไหมโอเคนั้น
เร็วไหม
ไอ้ซ่อมสองคนนะคะไอ้ซ่อมสองคนเนาะ
เร็วไหม
เพราะป้าสุ
อ้างว่าเร็ว
เพราะสุได้หนึ่งพอได้ที่สองแต่โบตันก็ชัวต้องซ่อมเดี๋ยวนี้เลยเพราะแย่มาก
เอาซ่อมเลยซ่อมเลย เอาซ่อมสองคน
สองคนเลยเพราะเรา
เออเหนื่อย
ยกขาขึ้นมา
ทำทันไง
ยังไม่ทันตั้งตูดยังไม่ทันตั้งตูดที
ถ้าจับอย่างนี้ละหนู โบตันถ้าจับอย่างนี้ละลูก ระวังหน้าผากชิดเข่าใช้
เพราะเขายังไม่ทันได้หายใจไงเพราะเขายังทำไม่ได้ไง
สมาธิ เยี่ยมอย่างนั้นเลยจ้ะอย่างนั้นเลยจ้ะโบตัน
ได้แล้ว
งอศอกลูกงอศอก วางหน้าผากชิดเข่า
ต้องให้เวลาเขาไง
เยี่ยมเยี่ยม
อาจารย์เรียกเขาเดียว
ถ้ามี
เมื่อกี้เราก็หงายหลังลงไปไงเพราะเราดึงมากเกินไปไง
วันอื่นเขา วันอื่นเขาจะได้ทำได้
พอดึงเยอะปุ๊บมันก็นอนลงเลย
จับหัวแม่ เท้าอันไหนง่ายกว่านะ
และความรู้สึกอาจารย์ให้หมด
จับนิ้วเท้าดีกว่าจับดันนะใช่
เนาะมันได้
อ่ะ อ่ะวางหน้าผากชิดเข่างอศอกมา
เดี๋ยวนะยังไม่ทันงออาจารย์ก็นับเป็นถึงสามเลย
อ่ะโอเค
กว่าเราจะตั้งตูดนะใช่ไหมกว่าเรา
ใช่
อ่ะใช่ทำไปเพราะว่า
จะตั้งตูดนะ
ก็ที่ตุ๊กตาที่เราโพสอะนะ
เออ
เออ
เขาบอกแล้วไง
กว่าเราจะตั้งตูด
การ์ตูนอะที่พี่โพสอะ
ได้ประโยชน์เลย
แล้วบางวันมันจะไม่เหมือนกันไงบางวันทำได้ดีบางวันทำไม่ได้ดี
เออ เรายังไม่ทันตั้ง
ใช่เขาบอกแล้ว
เยี่ยม
ตูดที
ไม่
เอ
โบตันยังตั้งไข่ไม่ได้
มันต้องใช้สมาธิอาจารย์นะ
โบตันยังตั้งไข่ไม่ได้
รีบไม่ได้
ต้องค่อยๆไง
อ่ะพอทำ
ดันหลังขึ้นมา
ทำไมเธอเป็นอย่างนั้นล่ะ
อาจารย์
เธอนี่
ต้องตั้งไข่
เธอสปริงออกมา
แล้วเราตั้งไข่แล้ว
ใช่ใช่ใช่โอตันใช่อย่างนั้นเลยจ้ะอย่างนั้นเลยจ้ะ อ่ะเยี่ยมขึ้นเยี่ยมขึ้นเยี่ยมขึ้น เยี่ยม เยี่ยมเห็นไหมคะดีขึ้น
พี่พร ดันหลังมาหน่อย
พระอาทิตย์ต้องเข้าสู่
ดันตัวเองนะ
เชื่อต้องตั้งขึ้นมาก่อนแต่ไม่ได้
ทำไม
ยกหลังผมขึ้นได้แล้ว
ต้องให้อาจารย์ช่วยกัน
หนูไม่ขึ้นมาเอง
มันต้องมีเวลาอาจารย์ถึงจะทำได้นี่
พี่พรยกสองไหล่สองข้างไง
มาช่วยกันสองคน
เห็นไหม
ใช่
นะ
ไม่ใช่ข้างเดียวได้แล้วดันสองข้าง
แล้วทำไมเป็นอย่างนั้นหนูก็ขึ้นมาเอง
ตั้งเอง
ตูดเอง
ต้องขึ้นเองดิ
ให้คนอื่นยกเอง
ก็ต้องตั้งตูดเอง
ต้องตั้งตูดเอง
ไม่ได้มาจากท่านอนต้องมาจากท่านั่ง
ไม่
ใช่นั่ง
ยึดก้นไว้ก่อนยึดก้นไว้ก่อนยึดก้นไว้
เอาก็นั่งที่นั่งให้ดีๆก่อน
เอาเข่าตึงไว้ก่อน
ยึดก้นไว้ก่อน
ไม่ต้องวางหน้าผากชิดเข่าก่อนเข่าตึงก่อน
ใช่ กว่าจะตั้งตูดได้นี่ของหนู
ใช่เอาอย่างนี้
นี่ทำอย่างนี้ก่อน
อาจารย์ว่าเอาอย่างนี้ก่อนดีไหม
นี่แล้วเสร็จแล้วงอเข้ามาหาตัวแล้วก็ทำอย่างนี้
เอาอย่างนี้ก่อนดีไหม option A ก่อน
ไม่ใช่มาถึงแล้วงอก่อนเนี่ย
เออใช่งั้นไม่ไหวอ่ะใช่โบตันเยี่ยม
อ่าแล้วอย่างนี้
แค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนนะโบตันเยี่ยมเลย
ใช่ทำแค่นี้ก่อน
อ่ะทำแค่นี้
เอาแค่นั้นก่อนไม่ต้องงอก่อนอาจารย์
แล้วจับทำไงก็จับอย่างนี้
เข่าตึงก่อน
ให้เขาตั้งไข่ได้ก่อน
ตั้งตูดได้ก่อน
อ่ะโบตันเริ่มได้แล้วนะอ่ะ
ตั้งไข่ได้ก่อน
ของหนู
เจออ้าวทำไมเป็นอย่างนั้น
อาจารย์ต้องไปสอนเขา
อ่ะ
ของเขาตั้งไข่เราตั้งตูด
มาอยู่ข้างหลังให้อาจารย์
อาจารย์พิงเอาโอเค
อ่ะพอ
ยัง ยกขึ้นมา
ใช่
ทีนี้ทำเลย
ไปไม่ได้เลย
อ่ะขึ้นไป
ไป
ฮะ
ดันเลย
มันติดอยู่นี่ไปไม่ได้
ทำไมอ่ะเร็วสิ
ให้เขาเองนิดนึงไงให้เขาเอง
ดันขึ้นไป
อาจารย์ให้เขาเองหน่อยหนึ่งอาจารย์ออก
นิดนึง
อ่ะ
เออนั่นแหละ
อาจารย์เอ็นให้เขาอีกให้เขาอีก
จะไป
อาจารย์ออกมาอีกนิดนึงออกมาอีก
โอ้โห
เออนั่นแหละทำได้แล้ว
โอเคไหม
ได้แล้ว
เหมือนกับที่แคบไง
ดีแล้วที่มันทำไม่ได้ ต้องมีท่าที่ทำไม่ได้บ้าง
ทำไมอย่างนั้นล่ะแปลกจัง
เดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ่ะ
ต้องใช้เวลาอาจารย์
ถ้าสมมติว่าที่แคบเขาก็ทำไม่ได้อีกนะ
อ่ะ
เอาแบบเมื่อกี้เลย
อาจารย์
อ่ะ
เจ็บจะได้
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใกล้จะได้แล้ว
ต้องยืดหยุ่นหน่อยอาจารย์
อ่ะ
ต้องให้เขายืดหน่อย
เราตั้งตูดช้าไงของพี่สุดแป๊บเดียวไปแล้ว
โอเคไหม
พอแกบอกว่า
แปลกเนาะ
โพสเราก็
ใช่
เนี่ยโบตานี้ไงอย่างนี้อาจารย์ก็ขึ้นมาก่อนแล้ว
โอ้เขาไม่มีแรง
เกรงที่ขามากเกินไปเปล่าเชื่ออย่าเกรงมาก
ยกขาขึ้นมาก่อน
มันจะเป็นทางง่ายๆเนี่ย
ไม่ง่ายอ่ะ สำหรับหนูไม่ง่าย
เออแต่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาตามโน้นลุก
ลองทำ pose pose โจ๊กเขาทำ pose pose ยังไม่ได้ดีเลยนะ
ใช่เราก็ทำไม่ได้
แค่ pose pose อย่างเงี้ยเขายังทำไม่ได้ดีเลยแล้วเขาจะไป
ใช่หนูก็ทำไม่ได้
ใช่ใช่
จับปลายเท้ายังไงเดี๋ยวทำ
ใช่
pose pose ให้อาจารย์ดูสิ
เออเอาแบบพื้นฐานก่อนไม่ต้องจับขาก่อนเอาแค่นั้นก่อน
เห็นไหมคะ pose pose ก็ยังทำไม่ได้ดีเลย
ใช่ต้อง
ใช่
กระดูกสันหลังต้องขึ้นมา
เนี่ยทำไมไม่ขึ้นใช่
ใช่พระพรเก่งมากเลยค่ะเพราะว่าแกฝึกมาหลายปีแล้ว
ไม่เป็นไรจัว
มีท่าที่ทำได้มากเลย
มีพี่ตามอยู่ เราเหลือกันสองคน
โอเคจากนั้นลองไขว้ขาไขว้ขาวางสะโพกหายใจเข้าและยก up ขึ้นมาอย่างนี้สิและวางลง
ยกไม่ขึ้น
ไม่มีแรง
ไม่มีแรง
แล้วโจ้ทำได้แล้วไขว้ขาสิคะแล้วคือแบบ
เราจะทำได้หมด
ให้เข่าแล้วหน้าตูดใช่แล้วยก แล้ววาง
อ๋ออย่าวางเท้าที่พื้น
ใช่ใช่ลูกใช่ใช่อย่างนั้นเลยจ้ะยกขึ้น
เลื่อนอ่ะ
ไม่ขึ้นยังไงก็ไม่ขึ้นไม่มีแรง
ไม่มีแรงไม่มีแรงแขนในการดันของเขามีแรงแขน
แต่ก็ กูจะพูดถึงเมียฉันนี่ทำเก่งเนาะ
คะ
เมียตำรวจอ่ะ เป็นเมียน้อยตำรวจอ่ะที่ว่าเป็นข่าวดัง ทำเก่งมากเลยสวยอายุ30 ปี
ดู
เนาะโอ้เด็ก
ยกระดับ
เนี่ยอาจารย์เขาทำอย่างเงี้ยมันจะได้เยอะ
สวยด้วย ไม่เด็กๆไง
ใช่ใช่
ยกตัวได้
มันช่วยดันไง
อ่าฮะ
ก็เล่นขยะ
เมียน้อย
เกือบจะทับแล้ว
เด็กพัทลุงเห็นว่า
สวยอ่ะ
อะไรเงี้ย
เหรอ
เยี่ยมเลย
ตรงเลย
โบตันโอเคไหม
สวยมาก
นะอาประจันทำอย่างพระสุสิ
สวยมาก โอ้โหทำอย่างป้าสุ
พระสุหมูหมูอะไรแบบ
โอ้ย
ทำอย่างป้าสุ
เหนื่อยนะ เก่งมากเลย
ชิดอีกพี่บอลอีกนิดนึงชิดอีก
เออมือปลายนิ้วอะดันมันขึ้นไปดันค่อยๆค่อยๆขึ้น ไอตัวตั้งได้แล้วดันเอามือดันเหนื่อยเลยเก่ง
ไม่ได้
เหนื่อยนะ
หนูแค่จับปลายเท้าให้ได้พี่บอล
เธอจับปลายนิ้วดีกว่าเธออย่าใช้นู้นปลายนิ้วยังง่ายกว่าเอาปลายนิ้วก่อน
เอาตั้งตัวได้ดีพี่จ้า
ไปตั้งตูดได้ดี
เออ
ใช่ใช่
ทำเป็นสอน
เออ
ยังโอเคเลยนะ
นะพี่
นะแค่นี้ก่อนเอออย่างอื่นไม่ต้องก่อน
ประจัน นะคะ ถ้าเกิดอาจารย์ให้ทำอาสนะนี้ต้องทำได้นะคะนี่คือ
ค่อยเป็นค่อยไป
option
ให้เกณฑ์แค่นี้ก่อนอย่าไปงอเข่างอแขนเพราะว่าเดี๋ยวแกหงายหลัง
อย่ารีบอย่ารีบ
จากนั้นเรางอใหม่ ใครก็หัดงอในงอวันละนิ้ววันละเซน เยี่ยมเลยโบตัน เยี่ยม
เออเอาแกตรงไม่ดี
เหงื่อออกเลยนะเนี่ยเก่งเมื่อกี้เนี่ย
เกรง
แกสูงไม่ดี
เก่งเหรอ
เก่งขาเมื่อกี้ที่ว่าเอามือเนี่ยดันเกือบจะอยู่แนบหน้าแล้วไง
พี่สุเกือบตรงแบบ ตัวไอแล้วเนี่ย
เก่งให้มันเข้ามาหายใจแบบเขมวท้องไง
แล้วถ้าเกิดวางขาวางเข่าหลังเท้าราบอย่างนี้ล่ะแล้วก็ดันขาขึ้นมาแล้วจับตรงนี้จะเจ็บเข่า
แล้วดันเข้ามา
มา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 
ไอ้นี่พี่ไม่เปิดทีไง ไอ้ตรงเนี้ยไม่เปิดการไม่เปิดที
เชิงการ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็จับขาขึ้นมาไหวไหม บอสันจะไหวไหมล่ะ
อย่างนี้เหรอ
เนี่ยแล้วก็กดลงมา
โอเคไหม
ยากมาก
กด ก่อน
อย่างนี้เหรออาจารย์
ใช่ใช่ พี่ข้อเท้าศอกชี้ไปด้านหลังแล้วกดฝ่าเท้าให้
ข้อ
คนละข้าง
ระนาบ
เท้า
กันนะ
ข้อแขนไม่ได้
ผู้สูงคนละข้างกันไหมอ่ะเหมือน
ไม่ข้างนี้ถูกแล้วเราทำ
ไม่แกทำถูกแล้ว
มือข้างเดียวกันอ่ะ
ถูกแล้ว
ข้างเดียวกัน
โอ้มือ
โอ้ข้างเดียวกันก็ยากจะแย่แล้วถ้าออปสิตก็ตายพอดี
ข้อมือพี่หมุนไม่ได้
เยี่ยม
อาจารย์ข้อมือ
แต่เป็นมุมป้านนะคะ โอ้ไม่ใช่น้ำหนักตัวไม่ได้ลงที่เข่าเดี๋ยวเจ็บเข่า
แล้วน้ำหนักตัวไปลงที่ไหนเนี่ย
ที่ขาหน้าค่ะขาเป็นมุมป้านเห็นไหมเป็นมุมป้านเห็นว่าพอเห็นยัง
ขาหน้า
ของพี่เป็นป้าไหม
ยังไม่ป้านเท่าไหร่
อ่ะ ป้านยังไม่ป้านเท่าไหร่
ผลักไปอีกขาหลัง
เขา มันเจ็บไง
<laughs> บอกเพื่อนได้แต่ตัวเองทำไม่ได้
อ่ะ อ่ะใช่ยกขึ้นมา
บ้านเรา
กระดูกสันหลังตั้งตรงตีประพรอ่ะใช่
เจ็บหน้าขาไง
โบตันทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะไหวไหม
เดี๋ยว
โอเคไหม
เดี๋ยวเสียใจ
ตอนนี้ได้ยังเจ็บจังเลย พอเป็นป้าแล้วเจ็บ
ลองกด another side เห็นไหมเจ็บใช่ไหม
โอ้ย เจ็บสิเพราะว่ามันไม่เปิดที
ทำเลย
เจ็บที่เข่าเนาะ
โอ้ย
แสดงว่าผิดถ้าเจ็บที่เข่าอาจารย์บอ
ทำอีก
จริงเหรอ
กว่าต้อง
น้ำหนักตัวจะไปลงเข่าส่วนมากก็จะลงเข่า
ไม่ เข่าไม่เจ็บแต่เจ็บตรงนี้เพราะไม่เปิด
เจ็บตรงนี้
อ่ะ
อาจารย์บอกว่า
มันไม่เปิดอ่ะ
ต้องน้ำหนักต้องอยู่ที่ขา
ไม่เปิดอีกอ่ะ
นี่ไงมุมป้านเห็นไหมคะ
หน้า อาจารย์ป้านก็ดี
เห็นไหมเอามือจับเอานิ้วมือแล้วกด
อ๋อเราจับจำไม่ได้ไม่ได้
นี่ไหม โอ้ยเจ็บเจ็บตรงเนี้ย
ใช่ ใช่
เพราะว่าไม่เปิดไงโอเคไหม
ใช่
บ้านยัง
ใช่สวย
ยัง
โอเคไหม
แล้ว
อีกนิดนึงเห็นไหม
ได้แล้ว
หย่อนหย่อนหย่อน
แล้วทำไมมันดูงองแงงงองแงงดูร่างกายอนิจจังทุกขังไปทั้งหมดเลย
เดี๋ยวเลย
แล้วของพี่ไม่งอนแง่งแล้ว
เย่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 
โอเคแล้ว
โอเคปลดปล่อยพลังงาน
ใช่ไหมอาจารย์
สายตามองต่ำวางมือติ
โอ้ย แล้วทำไง
ยกขาหน้าไป อ่ะใช่
ก็
โอเค
ไม่ใช่ธรรมดานะ
ลงมาสไลด์ปุ๊บลงมา
อ่าน
forward
อายาบอก
ได้แค่นี้แหละแต่อย่ายกตัวจ้ะ
อ่ะ walk
เห็นไหม <laughs> พูดยังไม่ทันจบอย่ายกตัว
walk
เวิร์กนี่หมดแรงเลยอะ
สไลด์ค่ะ
บอกสไลด์
อ่ะ walk เลยอ่ะโอเคโบตันลอง walk ลึกๆสิจ้าเข้ามา
โอ้ยอาจารย์ได้ดี
ลูกคอหัวทิ่มอาจารย์
ได้ดีกว่าเก่าใช่ไหม เยี่ยม อ่ะ walk
หัวไม่ได้ไม่มีแรง
โอเคจากนั้นประสานมือประสานมือ
แขน
จะกันสามจิ้มพื้นปลายแล้ว walk
ก็ยังชั่ว
เป็นอย่างนี้โอเคไหมอ่ะขึ้นมา ยกขาขึ้น พยายามให้กระดูกสันหลังตั้งตรงแล้วยก
ยกขาหนึ่งขาขวา
ใช่ หนูก็ค้างข้างไว้แบบนี้ ได้ยังรถตันแม่
ได้แล้ว
เยี่ยม เยี่ยมเลยลูกเยี่ยมเลย สวยมาก สวยทุกคนเท่านั้นจ้ะ
เอาลงได้ยัง ลงแล้วนะ
อ่ะหนูก็ลงสาขาวเองสิจ๊ะ อ่ะแล้วค้างท่าเยอะๆอาจารย์จะมองสวยมากเลยค่ะป้าสุ เข่าไม่งอนะคะโบตันจ๋าอย่างนั้น เยี่ยม อ่ะหนูอนาตาไซ วักมาวักมาอีกให้กระดูกสันหลังเข้ามาอีกเยี่ยมมากเดินเข้ามา วักเข้ามา เดินเข้ามา ยกขาให้อาจารย์ เยี่ยม
โอ้โอ้อาจารย์
อาจารย์จะล้ม ไม่คอแกตั้งไม่ดีอาจารย์ปล่อยปล่อยแกปล่อยแกปล่อยแกก่อน
คอจะหักคอจะหัก
อาจารย์ปล่อยก่อนปล่อยก่อน คอแกไม่ได้ตั้งตรง
ขับเรือมาสุไม่ได้ขา
ตั้งคอตั้งคอน่ากลัวเมื่อกี้
ออกแขน
นึกว่าอยู่โรงฆ่าสัตว์เมื่อกี้
เขายังตั้งไม่ดีทีแขน
ฮะอ่ะประสุ
ไม่คอก็ไม่ค่อยดีเมื่อกี้
อ่ะดูประสุ
ใช
เออคอเอีย่งเลยเมื่อกี้น่ากลัว
อ่ะดูประสุดูประสุ
โอ้
ป้าสุแกตั้งคอดี
นะ ดูประสุ
ไม่มีแรงไม่ได้ทำนาน
เห็นไหมคะดูประสุ
แกตั้งคอดี
เห็นไหมคะดูประสุ
อาจารย์อย่าปล่อยนะจะหงาย
ปกติเราจะมีเสาพิง
ค่ะ
หลังจะหงายหลัง
เอาไว้
จะหงายใช่ไหม
อืม
โอเคพอหงายแล้วลงมาหาสมดุลก่อน เห็นไหมคะ
เอาเงินน้ำในหูแค่นี้
น้ำในหูก็เข้า
อ่ะใครจะขึ้น
แค่นี้
ใครจะขึ้นสร้างกล้ามเนื้อหลังไหล่
เอามาแล้วเตียงนะ
กลัวเหมือนกันอาจารย์
ไม่ใช่เสาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
อาจารย์จับนะโอเค
เราต้องจับแล้วก็ลงเลยให้รับรู้ความรู้สึกมันเดี๋ยวลืม
อ่า ใช่เดี๋ยวลืมไม่ใช่อะไรจริงนะ
ท่วงท่าไปได้แล้วโบตันน่ะแต่เพียงแต่เขายังไม่ชินเขาก็กลัว
เขากลัว
อ่ะเยี่ยมเนี่ยตุ๊กตาพรแข็งแรงขึ้นตัวเบาเมื่อก่อนอาจารย์จะเซเลย
เอออย่างนี้ไม่กลัวแล้วอ่า
อย่าบ่อยนะอาจารย์
ไม่ตอนที่ตกผนังโดด
เยี่ยมโอเคไหมคะแบบนี้
โอเค
อ่ะลงไปอ่ะโบตัน again more again more โบตัน
เธอตั้งคอให้ดีๆก่อนเลย
อย่ากลัวถ้ากลัวไปหมดเลย
จัวก่อน จัวก่อนยังไม่ทำที
อ่ะเริ่มก่อน
มีการอย่างนี้ด้วย
จัวยังไม่ทำที
ตัวหนัก
มันจะครั้งแรกมันจะกลัวถ้าไม่ฝึกก็กลัว
ถ้าตัวตั้งอาจารย์นี่หนักจังนะ
ค่อยๆขาเอาขาให้อาจารย์อย่าเพิ่งไม่ต้องเหวี่ยงตัวลงมาหรอก
ยกขึ้นเฉยๆนะ
ยกเฉยๆ
อ่ะยกเฉยๆถูกต้องจ้ะ
ตัวเขาหนักอยู่แล้วไง
ถ้าเสียท่าแล้วมันหนัก
อ่ะ ยกขึ้นอ่ะใช่มากเยี่ยมอย่างนั้นเลยจ้ะ
เขาทำได้อยู่แล้วนู่นเห็นไหมตัวเขาตรงเลย
เห็นไหมคะ กลัวไหมจ๊ะตัว
ไม่กลัว
โอเคหนึ่งขายืดไป
ลงไปเลยลงลง
หนึ่งขางอ เยี่ยม
เอาลง
เยี่ยมนะคะอาจารย์นี่อาจารย์ให้ทรงตัวเองแล้ว
เดี๋ยวแบบยังสั่นอยู่
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
ถ้าพี่สุตัวแข็ง
เดี๋ยวไม่ได้
อ่ะ
เดี๋ยวละ
พี่สุตัวแข็ง
โอเคไหม
โอเคโอเคแต่ว่า
โป๊กเลย
คิดให้ดีอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะมาใหม่นะ
ครับครับได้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 
มาโบตัน เมื่อกี้เข้าท่าแล้วนะ
โอเค
โอเค วักไหม โบตันร้องเชี่ย
ตกใจถือเลย
แล้วเมื่อกี้คอแกอีเอียงอยู่ คอแก
อย่าดีเลยอย่า
เอาไม่ใช่
อาจารย์
ดี
ไม่ต้องปิดขึ้นมา
ยกขาเฉยๆยกเฉย
มันมีเสาไว้ต้องปิดเฉยๆอาจารย์
ข้างเดียวข้างเดียวพอ
ยกขาให้อาจารย์ก่อน
ๆยกเฉยๆอย่าดี
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ขาหนูอะขาหนู
ตรงเลยต้องตรงเลยขาจะงอ
กล้ามเนื้อหน้าท้อง
คอตั้งไหมพี่ครับ
ตรง
ไม่ตั้ง
คอแบบนี้ไม่ดีนะ
พอแล้ว
อาจารย์แกเอาหน้าผากตั้งอ่ะแกไม่ได้
แกไม่มีแรงแกไม่มีแรงอาจารย์
โอเค
เอาหัวตั้ง
ปล่อย
จากนั้นนะ
ก็แค่อาจารย์ถือตา
ถ้าไม่ไหวนะบตัน
ไม่ถึงแก
ถ้าอย่างนี้ไหวไหม
ใช่ไหม
นี่ไงใจกลางศีรษะปักพื้นเห็นไหมคะ
แกกลัวตอนนี้แกกลัวแกก็เลยไม่ปรับตัว
ใจกลางศีรษะปักพื้น
ไม่ต้องใจกลางศีรษะเลย
ปักเลยแล้วก็ไอ้ฐานเนี่ย
อ่ะ
ไม่ใช่แค่
มันคอยรองเราอยู่
ไม่ได้บอกอ่ะมาแล้วใจกลางศีรษะปัก
ไม่ดีต้องใช้ใจกลางศีรษะเลยอ่ะ
ขาเนี่ยยกเฉยๆไม่ต้องดีด
เขาไปเอาหน้าผากใช่ไหมล่ะ
เออ
เออไม่ได้อะเอาหัวจิ้มลงไป
ใจกลางศีรษะเลย
เออ
เลยเออ
อ่ะวอล์ก
เออว่า
หน้า
อย่างนี้
อาจารย์
ผากมันไม่ได้
ใช่ได้
ยกเฉยๆนะไม่ต้องดีดยก
อย่างนี้แหละ
อย่าดีดยกเฉยๆ
เฉยๆเออ เออ
อย่างนี้ดีแล้วใจกลางศีรษะดีแล้วอย่างนี้
เยี่ยม เยี่ยม
เห็นไหมอ่ะมันจะมีฐานไง
เยี่ยม
น่าจะไปนะ
ไม่ปล่อย
อ่ะ ค้างไว้
ไม่ช่วยนะ
เจ็บไหม เจ็บไหม
เอาหัวเนี่ยตรงกลางอ่ะจิ้มลงไปอย่าเอาหน้าผาก
อ่ะขามาหนึ่งขาไป
นี่หน้าผากนะทุกคนโอเค
หนึ่งขาไป
แกก็ทำตัวเอง
ขายืด
อย่างนี้เลย
ยืดไปไหน
ก็นี่ไง
ขางออยู่ไงเขาไม่งอแล้วอาจารย์
อ่ะ หนึ่งขาลง
อาจารย์เสียทรง
ต้องฝึกอีกเยอะเลย
ยังไม่ใช่แค่ใจกลางศีรษะ
ต้องฝึกอีกเยอะเลย
เป็นอาจารย์
ปล่อยหนูไปเถอะ
ไม่เป็นไร มา มาจ้ว
ไม่ชอบท่าแบบนี้
เมื่อก่อนทำได้นี่โบตัน
อ่ะ
มันนี่แกกลัวไง
ไม่ได้ทำนานแล้ว
ไม่เขาทำกับผนังได้ ไม่ได้ทำนานละอย่างไรจะว่า
ไม่กล้าขึ้นเลย
เยี่ยม โอเคนะคะอาจารย์ต้องให้เอาขาไปด้านหลังอันหนึ่ง อ่ะขึ้นมาให้อาจารย์ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งงอก่อน งอเข่าอย่ายืดปลายนิ้วเท้าเยี่ยม
อ่ะ
เยี่ยมหนึ่งขายืดหนึ่งขางอโอเคไหมจ๊ะ
โอเค
ไม่ได้ทีเดี๋ยว
ไม่ได้ทีถ้าไม่ได้ทีหนูก็เหยียดขาไป เหยียดไปให้ขึ้น
เหยียดลงไปเลยแล้วลงเลยก็ได้
ใส่ option ไป ไม่ต้องกลัวเหยียดขาไป
ถ้าไม่ได้ยังไงก็ลงเลย
ตลอด
ฮะเขายังอ่ะจัวเขายังมาอ่ะเยี่ยมอ่ะขึ้นมาหาอาจารย์ขึ้นอย่างเมื่อกี้เนี่ยขึ้นให้
ก็
เดี๋ยว
นิ่ม
อาจารย์อยู่ตรงนี้แหละอาจารย์อยู่ตรงนี้
อ่ะ ขึ้นนิ่มๆนะ ขึ้นนิ่มๆนะ
กระดาษ
อย่าดีดมากนะเดี๋ยวโดนหน้าอาจารย์นะ
อย่าโดนหน้าอาจารย์นะอย่าดีมาก
อ่ะถ้าดีดแรงโดนหน้าอาจารย์ขึ้นให้นิ่มที่สุดอย่างเมื่อกี้เนี่ยกระดูกสันหลังตั้งตรงแล้วเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
เบามากเลย
อ่ะป้าอาจารย์ให้ลง
ต้องรู้ขาต้องรู้ขา
เอารู้ทำไม
ก้าวเกณฑ์มอให้เข้าไปซ้ำๆหลายๆครั้งจะได้เพื่อความซึมซับ
จะได้ชินไง
ขึ้นมาแล้วลงไป
เหงื่อแตกหมดแล้วนี่
จะรู้จักดีไง
เหงื่อแตกสินี่เหงื่อแตกเลย
ใช่
รู้จักดีเหมือนตุ้มไงก็รู้จักดีเด็กวัยรุ่น
กระดูกสันหลังเขาพร้อม อ่ะค่อยๆมาแค่ยกขาก็มาแล้วเห็นไหม
วัยรุ่นแล้วพี่
ดีกว่า
ยกเข้าใจยังหนูแค่ยกกระดกปลายเท้าตัวเขาก็มาแล้วนะไม่ต้องเหวี่ยงตัวอ่ะป้า เยี่ยมมากเวลาลงขาข้างทีละข้างอ่ะมา
มีสติ
again again ฝึกเก่งนะ
พอรู้หลักแล้วก็ดีขึ้นได้
อ่ะไม่ต้องมาแรงไม่ต้องถ้ามาแรงหงายท้อง แค่ยกขาขึ้นก็มาแล้วเห็นไหมคะเห็นไหมคะยกขาขึ้นก็มาแล้วโอเคจากนั้นอาจารย์จะให้เยอะให้ลงไปทีละข้าง อ่ะทีนี้อ่ะหนูทรงตัวเองเลยเยี่ยม
ส่งไม่ได้ส่งไม่ได้สิ
ฮะ ลงไม่ได้ทีหนึ่งขายืดหนึ่งขางอ จะทรงตัวหาสมดุลได้ง่ายขึ้น แล้วหน้าอกไว้สีขาวข้างเนี้ย
เอาลงลง
เยี่ยม อ่ะ
พี่สุ
ใครจะขึ้น
พี่สุ
อีกที
อาจารย์ให้ท่าสุ
พี่สุแกสวยอยู่แล้ว
อีกที
ใส่โพส มาป้าสุ
เห็นไหมดูพี่สุแบบตัวตรงอะ
นะกระดกกระดกไปเท้ามาป้าสุเยี่ยมเห็นไหมคะ
เออ ตัวตรง
จุ๊บเลย คือแข็งแกแข็งแรงไงโบตันยังไม่แข็งแรง
ยัง
พลังแขนหลังไหล่
คอนี่ตั้งไม่ดี
ใช่
รู้
กล้ามเนื้อคออะไรเงี้ยกระดูกคอต้องแข็งแรงโบตันต้องฝึก
คอนี่เบี้ยวเลยน่ากลัวเลย
ฝึกเยอะ
เฮ้นะ
เดี๋ยวอาจารย์เอาขานี้งอนิดนึง
นะ
จะงอลง
นี่ แรง
จะงอลง
เอ้ยอย่า
ป้าสุตรงนี้ขายืด
กลาง กลางมากที่สุดกลาง
เดี๋ยว
อ่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
นี่เข้าไปเลย
โอเคไหมคะป้าสุ
อย่าเพิ่งปล่อยนะยังไม่
จับรู้ไม่ปล่อยหรอกถ้าปล่อยก็โค่นเลยแต่ถ้าจับแค่ข้อเท้าเงี้ยได้ โอเคยืดขามา หนึ่งขาฉีกไปฉีกไปฉีกให้สุดสิข้างนี้ก็ฉีก
ฉีกได้แค่นั้นละ
โอเคนะอาจารย์จะปล่อยนะ
พี่พร
ไป
เพราะมันแข็งแรงขึ้นเลยนะ
ลงตรงนั้น
แรงแล้วไม่กลัวแล้ว
ไม่นิ่มนะบนตันก็เหมือนกันอย่า last one
ถอนกลัว อย่าทิ้งป้า นะอย่าทิ้งป้านะ
last one เอาให้ดีให้ได้ last one นะคือไม่ต้องเหวี่ยงตัวมาทำอย่างเมื่อกี้เนี่ย เพราะถ้าเหวี่ยงแล้วเดี๋ยวจานเซใช่หัดใช้กล้ามเนื้อขึ้นมาเห็นไหมคะ easy ตายบนตันเลย
ไม่ต้องบีบไง
โอเคจากนั้นนะคะหนึ่งขายืดหนึ่งขางอไป
เดี๋ยวอาจารย์เซ
ยังไม่รู้เลยอะไรเป็นอะไรอยู่เลย
ไป จะไม่รู้อะไรเป็นอะไรได้ไงอ่ะยืดไป
ขวา
ยืดไป
ยืด
อ่ะ นะคะทุกคนก็ต้องดูด้วยโบตันก็ต้องดูเห็นไหมคะโบตันพออาจารย์ยืดอ่ะลงไป
โอเคขอบคุณมาก
มา มาเข้าใจยังเมื่อกี้ขายืด
เข้าใจทุกอย่าง
โอเคแต่การที่สามลูกแต่การที่สาม
ขึ้นนิ่มกว่าเก่าแล้วนะ
นิ่มฝ่าเดี๋ยวลองดูโบตัน
เข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าอีกเข้าอีก
โบตันต้องให้คำทุกวัน
บอกให้ถึงให้สุด
เข้าอีกวอล์กเข้าอีก นิดนึงอีก
สุดเลย
ใช่
นิดนึง ตรง
เลยสุดอีก
ใช่
แล้วหลัง
เยี่ยมเลย
สุดอีกสุดอีก
ยกข้างหนึ่งยกข้างหนึ่ง
เยี่ยมเลย ยกขาให้กลางข้างไม่ต้องเหวี่ยง
อีกข้างหนึ่ง
คอมันแล้วคอมันแล้ว
มานิ่มๆเบาๆเยี่ยมเลย
เห็นไหมอ่ะมันต้องเข้าไปอีกเข้าใจ
มันอยู่ที่ walk เนาะ
อ่ะ
ไหม
อยู่ที่ walk
อาคานี้ไป
ให้สุด
เยี่ยมเลยโบตัน
แต่พวกนี้อ่อน walk
เยี่ยม
ต้องวอล์กเข้าไปไง
โอเคจากนั้นจานให้ลงแล้วนะ
ถ้า walk ถึงที่
เห็นไหมคะโบตันไม่น่ากลัว
อย่างนี้เอง
โอ้ค่ะ
เห็นไหมเอาดีจนได้นะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเค
ยิ่งท่านี้อาจารย์ท่านี้
มา
นานแล้วไม่ได้ทำมัน
อ๋อที่ขึ้นไปใช่ไหม
ท่า
ที่ขึ้นไป
โอเค
เนี่ย
ที่ขึ้นไปใช่ไหมเห็นไหมคะ
ท่านี้ขึ้นง่ายกว่า ท่านี้เราว่าขึ้นง่ายมากเลย
จำได้ไหมที่อาจารย์บอกวางหน้าผากชิดเข่าใน ปาดัง นะคะเห็นไหมคะ
ท่านี้ขึ้นง่ายมากเลย
เห็นไหมคะแล้วเราก็ยกขึ้นไป
อย่าขึ้น
ช่างเรื่องแล้วพิสูจน์แล้ว
นี่ไง นี่ไงโบตัน easy ที่อาจารย์สอน
easy มากเลย
เอาพี่
แต่ว่าต้องเอานี้ชิดนี่นะหงายหลัง
เอาแม่ได้เดี๋ยวหนูจัดให้เดี๋ยวหนู
หงายหลัง
อาจัดให้
จัดให้
เอานี่เล่นสนุกสนุกหัวที่หัวตามกัน
หงายหลัง ใช่
ไม่สนุกเท่าไหร่
อ่ะป้าพรอ่ะโบตันก็มอง
อาจารย์มาจับขาด้วย
อย่างนั้นเลยค่ะพระสุ
นี่ต้อง
ตั้งแขน
แข็งแรงอ่ะ
แข็งกระดูกคอแข็งแรง
ใช่
ใช่
นาสิกา
ไป ยก
ไม่ต้อง walk ยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้นแล้วลืมแล้วลืมแล้ว
ยกไม่ขึ้นเหรอ
ต้อง
ลืมแล้ว
ลืม
walk
ไม่ได้ทำนานใช่ไหม
อ่ะ โอเคนะคะไม่ต้องเข้าไปเยอะโอเคไหมคะเห็นไหมตำแหน่งมือจันแล้วยกขึ้น
อ๋อ ไม่ต้องเข้าไปเยอะ
จำไม่ได้แล้วอ่ะอาจารย์
easy มาจันจับ
จำไม่ได้แล้วไงอาจารย์
แต่ไงสับปักขึ้น กลางขาปากกาชนะ ใช่ ยกขานี้ขึ้นมา ฉีกขาไป
เอ้ยไม่มีแรงหมดแรง
หมดแรงใช่ไหม
อย่าเพิ่งทำก่อนหมดแรงนึกไม่ออกแล้ววันก่อนทำได้เลย
พี่พร
นึกไม่ออกแล้วเดี๋ยวค่อยๆหัดใหม่ค่อยหัดใหม่
เอามาตั้ง
ฝึกลืมใช่ไหม
เออลืมแล้ว ลืมในการขึ้นแล้ววันก่อนได้ขึ้นเร็วมาก
ไม่พี่จะให้มันอย่า ถ้ามันไม่ทำแล้วเดี๋ยวมันจะ
มันจะไม่ยืดหยุ่น
ไม่ได้
แล้วโบตันละปากกาสนะล่ะ
เอา
ไปถึงไหน
เห็นไหมก็ไม่ทำแต่ไหนมา
ฮะ
ทำ
ลองปากกาสนะแล้วจำแบ็คให้อาจารย์ดูสักครั้งสิ
รู้สึกว่าไม่ เจ็บแขนยังไงเลยยกไม่ขึ้นวันนี้ก็ทำไม่ได้
เจ็บเลย
ลองทำสิ
นานแล้วไม่ได้ทำเลยทำไม่ได้
ต้องสร้างกล้ามเนื้อแขนใช่จะไกสะสร้างกล้ามเนื้อกระดูกคอขึ้นมาในอาสนะนี้
รู้แต่ว่า
ฉันไม่ค่อยได้หรอก
ค่อยๆทำไง
ใช่ใช่ใช่ ใช่แค่นี้ก็แข็งแรงแล้วโอเคจำ
ได้แล้ว
โอเคไหมคะพระสุ
โอ้เก่งมากเลยเธอ
ได้แล้ว
ถ้าทำบ่อยๆนะ
ใช่มันก็แข็งแรงเองไง
เยี่ยมเลย
ก็ต้องมีท่าที่สวยบ้าง
อ่ะโบตันก็ต้องกางขามาระวังนี้
โอ้ยไอ้นี่ยอมแพ้
ก็ต้องลองสิเดี๋ยวป้าพรยังทำได้เลย
เห็นไหมว่าพลอยยังทำได้เลย
อ้าว
โอ้ย
ท่านี้ต้องให้ชัวร์เลย
รู้สึกว่าชัวร์ก็ทำได้ไหม
วันนี้ทำได้ไหม
ใช่
ทำไมวันนี้เจ็บจริงขึ้นมา
แล้วแต่บางวัน
ของพี่สุก็ลงไม่ได้ใช่ไหม
แล้วแต่
ลงได้ไหม
ลงได้
อ๋อจำไม่ได้แล้ว
แล้วก็ขากบระโบตัน
อ๋อ อ๋อโอเคเยี่ยม
เยี่ยม
สุดยอดเลย
เยี่ยมเลย อ่ะโบตันลง
เอาลง
อย่างนั้นเลยค่ะป้าพรกระดูกสันหลังยืดหมด
เราลงไม่ได้เหรอ
ใช่
ยกแขนขึ้นนะยกแขนขึ้นก่อน แล้วค่อยๆลงมาแล้วก็เงยคอแล้วก็อันนี้แหละค่อยๆยืดหลังออกมา
เยี่ยม
ได้เอาแค่ไหน
หูแล้วหน้าลำขาสิช่วย
เนี่ยอย่างเงี้ย คออย่างเงี้ย
เห็นไหมต้องอย่างนี้
เนี่ยอย่างเงี้ย
อย่างนี้ เทลำตัวใช่ใช่ใช่
เก่ง หลังที่สุดยอดอ่ะ
แล้วก็มือก็ไหลเนี่ยไล่ไล่
ใช่ ใช่ นี่โอ้โหสวยป้าพรดูช่วย
เจ็บ
เจ็บเลยฉันยังเจ็บเลยอย่าว่าแต่เธอ
เลย บิดเป็นบิดน่ะ
เจ็บไหม
เจ็บเจ็บ
อย่างนั้นเลยแล้วอันนั้นก็
แต่ว่าเจ็บไม่ทรมานไงเข้าใจไหม
ถ้านี้เขา
วันไม่ถ้าวันไม่เจ็บนั้นทำลงเลย
แต่เจ็บไม่ทรมานไง
อย่างนั้นเลยจ้ะอย่างนั้น
เจ็บ
เพราะไม่ได้
เลยจ้ะ
แกยืดจะตาย
ทำการแล้วไง
บิด
แกยืด
เก่งเนาะจะทำท่าโพสไม่ได้
ตั้งศูนย์ไม่ได้ ว่าไปถ่วงศูนย์เลย
ก็ ได้เห็นท่านี้ที่ว่าจับอย่างเงี้ยแล้วจวนหันได้แบบว่าหัน
นะ
หายเลย
แบบ
อาจารย์เห็นแล้วในคลิปขี้เลทุกคนมีโจ๊กที่สวยอยู่คนเดียว
เออจวนหันแบบว่ามึงโผล่มาจากรูเลยอ่ะเว้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เนี่ย
เราทำกันไม่ได้อ่ะ
แล้วทำไมทำกันไม่ได้ไหนลองทำนี่ไงบิด
เออ ยากนะ นี้โอเคยัง
เพราะสูยากเหรอท่านนี้
สุดยอด
ไม่ได้ไม่ใช่ยากแต่ว่า
ทำไม่ได้
จับไม่ถูกอ่ะ
ร่างกายนั้นมันยังแข็งไง
ลองบิดให้อาจารย์ดู
มันแข็งไง
ว่าอาจารย์ลองทำ
เออเออ
เดี๋ยวเราต้องมีอาสนะ
แล้วก็บางทีนึกไม่ออก
มัน มือ
จับ
นะ
ไหนจับ
ข้อเท้าให้ถูกก่อน
น่าทำก็ได้
มือไหนจับมือไหนจาน
จับกับออฟสิตไงซ้ายจับข้อเท้าขวาขวาจับข้อเท้าซ้าย
เนี่ยแล้วเราลอดช่องไม่ได้เรา
รอดเข้าไปในนี้เหรอ
เนี่ยจินตนาการเหมือนอาสนะเนี้ย
เนี่ยอย่างนี้ใช่ไหม
เข้าใจแต่ว่าลอดยากมันตัวไม่พลิกเหมือนของจวน
เนี่ยไม่พลิกไงมันได้แค่นี้อาจารย์
เออแต่ของ
แล้วพอตาลองทำได้แล้วกางขามากไปไหมลองกางเข้าผสม
นี้ไหมอาจารย์
อย่างนั้นเลยจ้ะอย่างนั้นเลยจ้ะพระพรเยี่ยม
คือเราพลิกไม่ได้เท่าเขาไงตัวเรายังแข็งไง
ใช่ของเขาหัว ก็โผล่ออกมาเลย
หัวก็โผล่ไปเลยเพราะเราไม่โผล่ไง นี่ไงเห็นไหมของก็โผล่เลยเห็นไหมน่ะ
ใช่
เห็นไหมเออมันแบบ
เพราะเราไม่โผล่ไง
อ่า
เพราะเราไม่บิดไง
อาจารย์ต้องการให้เจ้าหุบขาเพื่ออะไรเพื่อให้จับข้อเท้าได้แล้วดูซิว่ามันจะโผล่เข้ามาได้แค่ไหน
ไอตัวมันนิ่มเองตัวโผล่
นี่ไงตัวเขานิ่มไงเพราะเราตัวแข็งไง
เห็นไหมคะ งดงามมากเห็นไหมดูบิดมหาการ
แพ้เราอยู่ท่าเดียว
แต่ได้
ได้แพ้เขาอยู่ท่าเดียว
เออ
ไหนบอตันทำไมบอตันขี้เหร่งั้นล่ะจับยังจับไม่ถึงเลยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ ที่ไหนสุดอ่ะ
เนี่ยได้
น่ะก็สุดจะถึงนะ
อีกนิดนึงที่สุดบิดอีกนิด
แค่นี้เอง
โอเค
มันไม่
นึง
อ่ะ
บิดไง
บิดยาก
มันไม่บิดเพราะว่าเราแข็ง
โอเค ไหนไหนอาสนะนี้ทำไมเราขึ้นกันไม่ได้นะ easy จะตายอาสนะแบบนี้ทำไมถึงขึ้นกันไม่ได้นี่แค่
กลัวมีความกลัว
นี่
มีความกลัว
เห็นไหมคะแค่นี้ก็พอแล้วอ่ะลองทำ
ลองดู ลองดูให้อาจารย์ชื่นใจหน่อยดิ
ลองทำ นี่ นี่
อย่าหวังอย่าหวัง
อย่าหวังอย่าหวัง
นี่นี่เห็นไหมคะยกขึ้น
อย่าหวังอย่าหวัง
ไม่มีแรงวันนี้ไม่มีแรงจัง
อย่าหวังอย่าหวัง
วันนั้นยังขึ้นได้เลยวันนี้ขึ้นไม่ได้รู้ทำไม
เหรอ
มันแล้วแต่บางวัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้นะอาจารย์จะให้ยกแบบนี้โอเคไหมจบอาสนะ
ค่อยๆบิด โอเค ได้
นะพรุ่งนี้จะไล่ไปในลายๆเลยนะ
ได้ได้ได้
พรุ่งนี้ลาหา
ฮะ
ไม่พูดได้
ลาตั้งไว้ก่อน
ต้องสร้างกล้ามเนื้อคอไว้ก่อนไว้ก่อนโอเคจบอาสนะค่ะ หายใจเข้าถอย